สวัสดีครับมันจากอาชีพแคมปิ้งตกปลาและกีฬากลางแจ้งนะครับ เรามาดูโหมด Service and Support นะฮะเป็นโหมดภายในของตัวรอกนะครับ รุ่นหนึ่งนะฮะที่รุ่นนี้นี่ถือว่าผมติดค้างไว้นานมากนะครับ จะมีน้าคนหนึ่งที่เขา บอกให้ผ่ารุ่นนี้ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าภายในมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็น OLYMPIC HIJET TOPQUALITY นะครับ OLYMPIC HIJET TOPQUALITY นะครับ ผมติดค้างไว้นานมากเพราะว่าผมหารุ่นนี้ไม่ได้นะครับ ผมหารุ่นนี้ไม่ได้นะครับ มีมาหนึ่งตัวก็เลยอ่ะผ่าให้เลยนะครับ ติดค้างไว้นานมากไม่รู้ว่าลืมกันหรือยังนะสำหรับภายในนะครับของของรุ่นนี้จริง ๆ แล้วถ้าเป็นถ้าถ้าเราพูดโดยโดยรวมนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ย รุ่นนี้มันก็จะถูกถอดแบบมาจากพวกตระกูล Olympic Strong สิบห้า เอส Olympic Strong ยี่สิบ เอส อ่า Olympic Strong สิบห้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะฮะที่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับเหมือนกันนะฮะขนาดเดียวกันเพียงแต่ว่าอ่ามันมีการอัพอัปเกรดนะฮะอัปเกรดในเรื่องของ อ่า ทั้งวัสดุเองแล้วก็เขาเรียกว่าความสวยงามในการในการออกแบบนะครับทำให้รอกรุ่นนี้มันมีอ่า มีในท้องตลาดค่อนข้างน้อยนะมีในท้องตลาดค่อนข้างน้อยหาได้หาได้ยากอยู่พอสมควรนะครับสปง spool เองผมว่ามันมีน้ำหนักมากกว่านะดูใน spool นี่มันมีความแข็งแล้วก็มีน้ำหนักนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลย spool มีความแข็งแรงนะฮะทุกอย่างนี่ถูกถอดถอดแบบมาแล้วถูกออกแบบมาให้ให้มีความแข็งแรงนะฮะคล้ายๆ Olympic Strong แต่ว่ามันมีการย่อส่วนลงมานะครับอ่า มาดูมาดูไล่เรียงในเรื่องของชิ้นส่วนกันนะครับ ภายในของรุ่นนี้นะครับก็มีมี pattern ที่มันเป็น pattern เดิมๆ pattern คล้ายๆกับพวกตระกูล Fighter ตระกูล Strong นั่นแหละครับเพียงแต่ว่า มันจะลดสเปคลดขนาดลงนะฮะในเรื่องของขนาดของตัวห้องเครื่องนะห้องเครื่องประกอบไปด้วย ฐานฐานห้องเครื่องกับตัว ตัวเฟืองขับหลักนะฮะแกนเฟืองขับหลักเนี่ยเป็นเป็นทองเหลืองนะฮะแล้วก็ ชุด ขับหลักเฟืองขับหลักเป็นทองเหลืองนะฮะ อองค์ประกอบโดยหลักเนี่ยเป็นทองเหลืองนะฮะองค์ประกอบโดยหลักเลยเนี่ยชุดยก pinion gear นะครับแล้วก็ชุดผ้าเบรกนะฮะผ้าเบรกทองเหลือง เนี่ยชุดยกทุกอย่างฮะจะเป็นทองเหลืองประมาณนี้แล้วก็ มี ตัว pinion gear เองที่เป็นสแตนเลสนะฮะที่เป็นสแตนเลสแล้วก็หุ้มหุ้มด้วยปลอกเป็นทองเหลืองนะครับแบบนี้ นะครับก็จะมี ภายในนะฮะภายในก็จะเป็นแบบนี้ตัวกันกลับก็เป็นปกติเลยนะฮะตัวกันกลับจะเป็นปากนกกระจอกแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ใช้แผ่นเฟืองทองเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดผ้าเบรกนะฮะเป็นผ้าเบรกสองบวกหนึ่งนะฮะเป็นคาร์บอนสองนะฮะบวกกับแผ่นปะเก็นแดงแบบนี้หนึ่งนะครับซึ่งเป็นปกติของเทคนิคของยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับเป็นเทคนิคของยี่ห้อนี้อยู่แล้วอยู่แล้วที่มันเป็นผ้าเบรกสองบวกหนึ่งนะฮะเป็นผ้าเบรกสองบวกหนึ่งนะฮะมีมีผ้าเบรกที่มีความหนืดสองแล้วก็มีผ้าเบรกที่อ่าสร้างความละมุนอีกหนึ่งแผ่นนะฮะบวกบวกกันก็เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามแผ่นนั่นเองนะครับสำหรับโอลิมปิกที่เห็นโดยทั่วไปนะครับผ้าเบรกจะเป็นสองบวกหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ spool ขนาดค่อนข้างเล็กมากนะฮะขนาดความจุสายประมาณหนึ่งโอ นะครับ อืม ภายในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของอ่ากิ๊กเสียงเองตัวกิ๊กเสียงนี้ก็ยังคงเป็นกิ๊กเสียงไบโพอยู่นะครับเป็นไบโพแบบนี้นะครับตัวกิ๊กเสียงเป็นไบโพ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะฮะมาประกอบกันดีกว่า คลิปนี้ผมละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ว่างๆนะครับประกอบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมีน้าๆที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์บอกประมาณว่าคือบางคลิปผมผมรีรีคลิปจนจนดูไม่ทันนะฮะดูไม่ทันผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือจริงๆแล้วคือบางคลิปที่ผมรีรีนะครับมันมันจะเป็นคลิปที่อ่ามันเป็นบางรุ่น ที่มันพบเห็นได้บ่อยแล้วก็มันมีรุ่นที่คล้ายกันอยู่นะครับมันมันพออนุมานได้ก็เลยรีรีคลิปให้มันดูให้มีความสั้นของคลิปลงนะครับเพราะว่าถ้าถ้าดูจากงาน service จริงๆแล้วนะ รอกบางตัวรอกบางรุ่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับหลักการเขาเรียกว่าหลักหลักการประกอบเนี่ยการประกอบมันจะคล้ายๆกันครับนะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องรีคลิปหน่อยบางบางบางตัวก็ต้องรีคลิปไปหน่อยให้มันกระชับขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่มีนะนะคอมเมนต์มาแบบนี้ผมก็เลยว่า ทำทำคลิปให้มันสมบูรณ์แบบไปเลยดีกว่าก็คือไม่ต้องรีละนะ โดยเฉพาะ ตัวไหนที่เขาเรียกว่าที่ไม่ ยังผมยังไม่ได้ผ่ายังไม่เคยผ่าเออถ้าถ้าตัวไหนที่ผมยังไม่เคยผ่าผมจะไม่รีนะก็จะให้ดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ ท่านไหนที่ รีบรีบที่อยากจะไปดูตัว หลักการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ เร่งความเร็วได้ครับ YouTube มันสามารถเร่งความเร็วได้นะ เร่งความเร็วไปเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่อยากอยากดูวิธีประกอบหรือว่า ดูขั้นตอนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับใจเย็นๆก็ไปกับผมเรื่อยๆครับไปกับผมเรื่อยๆได้เลย นะครับ ตัวนี้ผมหยอดน้ำมันยัง น่าจะหยอดแล้วนะ นะฮะ จุดนี้นะครับจุดนี้แต้มจระบีนิดนึงนะแต้มจระบีนิดนึงนะตรงเนี้ยนะครับตรงจุดที่มันเป็นอ่าอย่าแต้มเยอะนะเดี๋ยวมันจะเยิ้มเข้าไปในสู่สุอ่าเข้าเข้าไปในห้องห้องเบรกนะครับชุดเฟืองเนี่ยมันจะมีผ้าเบรกอยู่นะเราแต้มจระบีตรงจุดนี้เพื่อที่จะให้ตัวตัวของอ่าชุดเฟืองขับหลักเนี่ยนะฮะมันมันสามารถเคลื่อนตัวได้สะดวก นะครับมันสามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกนะขึ้นลงได้สะดวกตรงนี้นะครับตรงจุดนี้มันสามารถที่จะอ่ามันจะทำให้ชุดเบรกมันอ่าลดอาการกระตุกลงนะครับตรงนี้นะครับมันต้องเคลื่อนตัวและให้ตัวเป็นอิสระนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป รุ่นนี้มี มีแหวนโค้งอยู่สองอันนะครับมีแหวนโค้งด้านในแล้วก็แหวนโค้งด้านนอกนะครับ ประกอบกันเลย เดี๋ยวลงจระบีแป๊บนึง จาระบีนี้พยายามที่จะ ถ้าเป็นผมผมจะพยายามจิก จิกเข้าทุกร่องนะครับจาระบีนะ ให้ให้เราจิกทุกร่องไม่ต้องใส่เยอะก็ได้แต่ว่าเราต้องจิกทุกร่องนะครับประมาณนี้ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพมากกว่านะครับใส่มากใส่น้อยมันไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ สำคัญที่ว่ามันเวลาที่เราจิกเข้าทุกร่องเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติ ในการใช้งานเนี่ยมากกว่า รอกเบอร์เล็กนะฮะรอกเบอร์เล็กเนี่ยเราควรที่จะจัดสรรปันส่วนให้ เขาเรียกว่า ต้องมีสมาธิกับมันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะ อ่า มันพื้นที่จับมันน้อยอ่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีดง่ายด้วยนะ ค่อยๆใส่เข้าไปฮะค่อยๆใส่เข้าไป นะฮะหลักการถ้าเราจะใส่ ใส่ให้มัน ง่ายๆนะครับ ให้ใส่ pattern นี้นะครับให้เอาตัวของ ฐานห้องเครื่องเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็หนีบไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะหนีบตัวหนีบตัว pinion gear ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยหนีบหนีบตัว pinion gear ไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็กดไว้นะฮะกดสปริงให้มันลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนตัวฐานห้องเครื่องมาใกล้ๆใกล้ๆตรงจุดนี้เพื่อที่จะ พอใส่สปริงเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะ พลิกเก็บไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นอุ้ย โอ้ถ้าหล่นนี่หายนี่อื้อหือเกือบไปละ ตัวเล็ก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหลุดเฟรมแป๊บนึงแล้วกันนะ ถ้าหลุดเฟรม ไหนเจอยัง ไม่ได้นะครับไม่ได้ ดัดดัดนิดนึง เดี๋ยวนะครับ โอเค จุดที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงจุดนี้แหละครับเวลาที่เราจะใส่ตัว เนี่ย นะครับแผ่นสปริงตัวเนี้ยนะฮะแผ่นแผ่นทองเหลืองตัวเนี้ย มันมือมันเล็กมันทำให้มือเราอะทำงานลำบากนะครับอ่าพอใส่เข้าไปแล้วนะเราก็ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเข้ามานะครับให้ชุด pinion gear มันเด้งเข้าเข้าตรงรูตรงกลางพอดีแบบนี้นะครับแค่นี้นะครับในระหว่างที่เรา ประกอบอยู่นั้นนะฮะให้เรากดไว้ไว้ตลอดนะกดไว้ตลอดนะฮะกดสปริงไว้ตลอดนะครับกดไว้นะฮะใช้กำลังนิ้วกำลังมือนิดนึงแล้วเราก็พลิกกลับนะฮะแล้วมาใส่น็อตตัว ตัวที่เราใส่ตัวกันกลับไว้นะครับ ได้ไหม ไม่ตรงรู นิ่งไว้ อ่า หลวมๆพอนะครับ ใส่หลวมๆแล้วก็ ใส่เข้าไปทั้งสี่จุดนะครับในระหว่างที่จังหวะที่เราใส่อยู่นี้ต้องประคองไว้นะฮะประคองไว้ด้วยนะ ค่อยๆค่อยๆลงไปค่อยๆลงไป นะครับ โอเค แล้วก็พลิกกลับมานะครับ ลองหมุนดูก่อนนะล็อกตัวกันกลับปกติไหมมีการค้างไหมนะครับถ้าสมมติว่าถ้าเราปล่อยนะครับปล่อยหลวมๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่กดไว้นะครับบางทีนะฮะชุดเบรกเนี่ย มันจะหลุดจากบล็อกห้องเครื่องนะฮะมันจะจะหลุดจากชุดเฟืองแล้วมันจะทำให้มันตัวเบรกเนี่ยมันค้ำกันอยู่นะครับตัวเบรกแผ่นเบรกอ่ะแผ่นแผ่นกดเบรกมันจะค้ำกันอยู่แล้วมันจะประกอบไม่ได้ประกอบไม่สนิทนะฮะแล้วมันก็จะหมุนไม่ได้มันจะหมุนไม่ได้นะครับถ้าเราประกอบไม่สนิทมันจะหมุนไม่ได้นะครับ มันจะต้องให้ตัวได้แบบนี้นะครับมีล็อกตัวกันกลับแบบนี้ ครับเสร็จเรียบร้อยลองเตะ free spool เตะ free spool เตะ free spool ได้โอเคก็ เราก็ ย้ำไปได้เลยนะครับย้ำไปได้เลย นี่นะครับ แล้วจากนั้นก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตะระบีลงนิดนึงนะ นี่ สับโอเคนะครับนี่เรียบร้อยนะฮะห้องเครื่อง ส่วนฝั่งนี้ก็ประกอบฝั่งนี้รอได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นรุ่นที่มันเป็น pattern แบบนี้นะอ่าฝั่งนี้นะครับ ให้เราคลายไว้ก่อนนะคลายคลายหลวมๆไว้อย่าให้มันหลุดนะคลายหลวมๆไว้เฉยๆนะครับเวลาที่เราประกอบมันจะได้ง่าย เนี่ยฮะเราใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อย ผมลืมใส่ไอ้นี่ใส่นี้แป๊บนึง อ่ะ นั่นๆแล้วก็มาใส่ปุ๊บนะฮะประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้ก่อนแล้วก็กดไว้นี่กดไว้ นะฮะกดแกนไว้ทั้งสองฝั่ง นะครับแล้วก็ ตัวน็อตนะน็อตปกติแล้วปกติแล้วมันจะมีมันจะมีน็อตที่มันแปลกๆอยู่สองตัวเนี่ยน็อตสั้นสองตัวน็อตสั้นสองตัวนี้จะเป็นน็อตฐานนะครับนอกนั้นจะเป็นน็อตยาวทั้งหมดนะครับก็ปกติมันจะเป็นประมาณนี้มันจะมีบางรุ่นนะที่น็อตน็อตฐานจะเป็นน็อตยาวแล้วก็ น็อตอ่า น็อตประกับเนี่ยจะเป็นน็อตสั้นนะครับมันจะมีบางรุ่นเท่านั้น เราต้องสังเกตเอาเองนะ เวลาใส่เวลาใส่นะครับ อย่าพยายาม อ่า อย่าพยายามขันน็อตให้สุดนะอย่าพยายามขันน็อตให้สุดนะครับ อย่าพยายามขันน็อตให้สุดพยายามที่จะ ไล่ไปทุกจุดก่อนทุกตัวก่อน ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะครับอย่าพยายามขันน็อตให้สุด ไล่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูนะฮะ สังเกตความผิดปกติก่อนนะครับว่ามันหมุนได้ไหมนะฮะสปง spool มันหมุนได้ไหมตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันมากว่ามันจะหมุนติดขัดอะไรมากมายนะครับเอาแค่ว่ามันหมุนได้ไหมก็พอนะครับพอมันหมุนได้แล้วก็ หลังจากนั้นก็ อ่ะหลังจากนั้นเราก็ มาย้ำน็อตนะครับพอลักษณะของมัน ทุกอย่างมันลงตัวโอเคแล้วก็ย้ำน็อตก่อนนะ ย้ำน็อตนะครับจากที่เราใส่รวมๆไว้นะครับใส่รวมๆไว้ก่อน เพื่อที่จะ ใส่รวมๆไว้แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นเกลียวนั่นเองนะครับแล้วก็ ลองใส่ดู ลองเช็คดูนะครับถ้ามันทุกอย่างมันลงตัวเราก็ย้ำย้ำน็อตนะฮะย้ำน็อตให้หมดพอย้ำน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ Star Deck ได้เลยนะครับ ใส่ Star Deck ตรงนี้สำคัญนะฮะตรงนี้สำคัญนะ หลายๆท่านจะตกม้าตายตรงเนี้ยนะครับนะครับคือไอ้ตรงเนี้ย เราต้องขัน Star Deck เนี่ยให้ให้สุดก่อนนะเราจับ spool ไว้แล้วก็ขัน Star Deck ให้มันสุดให้มันกดเบรกลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้เจ้าตัว Star Deck เนี่ย นะครับมันมาค้ำอยู่กับตรงตรงตรง ตรงร่องที่เราจะใส่แขนนะครับถ้ามันมาค้ำอยู่แบบนี้เราจะหมุนน็อตหรือว่าเราจะขันน็อตตัวแขนเนี่ยไม่สุดนะฮะไม่สุดมันจะค้ำกันอยู่กับ Star Deck แล้วมันก็จะหลวมยกเยกนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยนะครับให้เราใส่แล้วก็หมุนเข้าไปสุดเลยนะครับหมุนเข้าไปให้สุดอย่าให้มันมีภาระตรงนี้อย่าให้มันมีการค้ำ ค้ำยันอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีช่องว่างนะครับพอมีช่องว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะ ใส่ ตัวน็อตได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรมาค้ำยันอยู่ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันค้ำยันอยู่เนี่ยต่อให้เราหมุนตัวนี้แน่นขนาดไหนนะครับ มันก็จะค้ำกันอยู่แล้วมันก็จะทำให้มันหลวมนะมันจะทำให้มันหลวมนั่นเองนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมดูตำแหน่งน็อตก่อน นะครับตำแหน่งน็อตจะไม่ควรที่จะ แน่นและหลวมจนเกินไปนะครับแล้วก็ เช็คตำแหน่งให้เข้ารูนะฮะพอดีแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับตัวน็อตตัวนี้ก็ไม่น่าจะลำบากแล้วล่ะนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดละ มันจะเล็กหน่อยมันก็จะใส่ยากหน่อยแค่นั้นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยลองเช็คดูก่อน พอหลังจากนั้นนะครับพอเสร็จเรียบร้อยละ เสร็จเรียบร้อยละสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืออ่าเราคลายคลายตัวตัวตัวปรับหน่วงเนี่ยเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันมีการค้ำยันนะฮะเวลาที่เราประกอบเนี่ยมันจะประกอบง่ายเพราะฉะนั้นพอเราใส่เสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างนะฮะเราก็มาหมุนให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับดูดิตำแหน่งของ spool นะฮะปรับหน่วง spool ปรับหน่วงเข้าไปปรับหน่วงเข้าไป นี่ปรับหน่วงอ่ะลองลองปรับหน่วงแน่นดูเห็นไหมมันก็หนีบเป็นปกตินะครับอ้าวคลายออกหน่อยนึงอ่าโอเคนะครับหมุน free spool free spool นะครับ นี่ก็ได้เป็นปกติ ใช้งานปกติไหมปกตินะครับ free spool ได้ free spool ได้ free spool ได้แล้วก็เบรก เบรกก็โอเคโอ้เบรกแน่นอยู่นะ ปล่อยเบรกนิดนึงนะครับปล่อยเบรกนิดนึงใส่เบรกเข้าไปนะครับโอเค นะแล้วก็กิ๊กเสียงเราก็ต้องไล่ดูกิ๊กเสียงด้วยว่ากิ๊กเสียงเขาโอเคไหมใช้งานได้ไหม อืมโอเคเลยนะครับ พอพอใส่ไปแล้วนะพอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะตัวของเขามันมีน้ำหนักอ่ามีน้ำหนักค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็อ่า จับจับดูมันมีแบบ มันมีความแน่นอ่ะเออมันมีความแน่นนะมันก็เหมาะสมแล้วสำหรับคำว่า Top Quality นะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยแล้วก็หายากด้วยนะในท้องตลาดปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะร่อยหรอลงไปแล้วสำหรับโอลิมปิกที่มันเป็น High เจ็ด นะครับ High เจ็ด Top Quality นะครับจะมีมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ควรที่จะหาเก็บสะสมไว้บ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องงานสะสมนะการใช้งานมันผ่านอยู่แล้วล่ะนะครับการใช้งานผมก็ไม่อยากพูดถึงนะมันผ่านอยู่แล้วนะฮะหลักการใช้งานทุกอย่างก็โอเคหมดนะครับแต่ว่าเบอร์เล็กขนาดนี้นะครับแล้วอ่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในท้องตลาดเพราะฉะนั้นมันควรที่จะเป็นงานสะสมได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่ะฝากไว้หนึ่งตัวครับตัวนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับคำติชมด้วยนะครับสำหรับน้าๆที่ติดตามในเรื่องของงาน service อยู่นะขอบคุณสำหรับคำคำติชมนะครับว่าตรงไหนที่มันควรที่จะแก้ไขอะไรยังไงนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็ลืมนึกไปว่า คนที่เขาดูเนี่ยบางทีเขาอยากจะทำตามบางทีเขาอยากจะดูนะครับ แล้วแล้วผมดันไปรีคลิปพอไปรีคลิปแล้วเนี่ยลูกค้าบางท่านเขามองไม่ทันนะครับเขามองไม่ทันมันก็จะเขาก็เหมือนเขาทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยมาลองคิดไต่ตองดูอีกสักทีหนึ่งว่าเออจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะทำคลิปให้มันเต็มๆไปเลยละกันแล้วถ้าเขาเขา ถ้าเขาไม่สนใจที่จะดูภายในหรือว่าอ่าเขาทำเป็นแล้วเนี่ยเขาก็คงจะรีรีไปเองนะฮะรีไปดู อ่าดูที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วในการประกอบนะแต่ว่าจะมีบางท่านที่นะครับอยากเห็นวิธีประกอบนะเออวิธีประกอบวิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากเห็นอยากศึกษาอยากเรียนรู้โอเคนะครับก็ลองทำให้ดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางไว้สำหรับในการแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองนะครับสำหรับน้าๆที่มีมีรอกมีอะไรบางทีเนี่ย pattern มันเป็น pattern เดียวๆกันแล้วแหละ pattern เดิมๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแกะรอกได้หนึ่งตัวนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถแกะรอกได้อีกหลายๆรุ่นต่อต่อมานะครับมันก็จะเป็นในลักษณะเป็น step แบบนั้นนะฮะเพราะเพราะฉะนั้น เหมือนมันเหมือนกับการซ่อมรถนั่นแหละเราซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับพื้นฐานเรามี รถยนต์มันก็จะเริ่มไม่ยากละเพราะว่ามันมีพื้นฐานนะฮะหลักการทำงานของมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างนี้หลักการทำงานของรถยนต์เป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่าเริ่มจากหนึ่งสูบเป็นสี่สูบเป็นห้าสูบเป็นอะไรว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพออนุมานได้คร่าวๆนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือในลักษณะของเขาเรียกว่าการเรียนรู้เริ่มต้นนะครับถ้าถ้าสมมติว่าดูคลิปแล้วมันมีประโยชน์ก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับดีดีใจด้วยนะครับแค่ติดตามแค่ติดตามชมแค่ มีความรู้สึกว่าชื่นชอบมีความรู้สึกว่าตัวคลิปมันมีประโยชน์นะสำหรับน้าๆเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับรู้สึกดีใจแล้วนะครับผลประโยชน์ตอบแทนไม่จำเป็นนะครับก็จริงๆแล้ว เพียงแค่ถ้าถ้าอยากจะตอบแทนหรือว่าถ้าอยากจะมีอยากให้ผมทำผลผลงานออกมาเยอะๆนะครับถ้าผมมีเวลามีโอกาสผมก็จะทำให้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ถ้าอยากจะตอบแทนก็นะครับก็ ฝากลองลองติดตามหน้าช่องดูก็พอนะครับฝากดูฝากติดตามฝาก ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ไลค์ก็แชร์ให้นะครับแค่นั้นก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่ดีแล้วนะครับสังคมแห่งการเรียนรู้สังคมแห่งการแบ่งปันตรงจุดนี้ผมก็น้อมรับด้วยความยินดีอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมทำให้ดูแบบเน้นๆเลยนะครับใครที่ดู pattern ของคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไป adapt นะฮะแกะรอกรุ่นอื่นๆโดยทั่วไปที่มันเป็นรอกวินเทจประมาณนี้ได้แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับเพราะว่า pattern เนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะ Penn บ้าง Daiwa บ้างนะครับ Shimano บ้างแล้วก็มีอ่า Olympic บ้างนะครับแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ pattern มันจะคล้ายๆกันหมดนะครับถ้าคุณสามารถที่จะแกะรุ่นนี้ได้คุณก็ไปแกะรุ่นอื่นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมถือว่าเป็นเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะละเอียดสมบูรณ์นะฮะละเอียดค่อนข้างที่จะค่อยๆทำให้ดูนะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ